มาพี่น้อง คลิปนี้มาไล่ราคาเรื่องใบพัด ขายใบพัดกังหันลม ก็มีมีอีกอย่างหนึ่งที่ลอตโต้จะบอก คือ บางทีเนาะใครบางที บางทีคนสั่งซื้อนะ สั่งซื้อใบพัดนะตัวตัวนี้มันจะทำทำลำบากทำยากอยู่ มันจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง เผื่อใครสั่งซื้อนะ บางทีทำออกมาใบมันก็บิดนะ ใบบิดเราก็จะได้ทำใหม่ บางคนก็บางคนที่เขามัดจำไว้ อ่ามันก็จะมีการเลื่อนออกไปอีก สองถึงสาม วัน เผื่อใครจะสั่งซื้อก็ให้เผื่อเผื่อใจตรงนี้ไว้ด้วย สมมติลอตโต้นัด ถ้าใครสั่งใบพัดนะเรื่องใบพัดลอตโต้นัดก็ประมาณ เจ็ดแปด วัน เผื่อบางทีทำออกมาแล้วมันบิด มันบิดเราก็จะได้ทำมันใหม่อีก บางทีดัดแล้วดัดไม่คืนนะมีเด้ดัดดัดแล้วมันดัดไม่คืน บางตัวมันก็เป็นนะทำสิบใบเสียสามใบ การเลื่อนจัดส่งมันก็จะ เพิ่มไปอีก สองถึงสาม วัน เพราะว่า ถึงเราจะเหลาใหม่เราก็ต้องไปเจาะเจาะตั้งศูนย์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะเผื่อใจตรงนี้ไว้ด้วยนะ บอก ใบพัดมาแล้วมีมีหน้าปัจจุบันนี้ลอตโต้เราขาย มีใบอะไรบ้าง มีใบร้อยสิบ ร้อยสิบใบละแปดร้อยเก้าสิบยังขายราคาเดิมอยู่นะพี่น้องสำหรับทำให้ ทำให้ ลูกค้าที่เขาใช้มอเตอร์เครื่องซักผ้านะ ใบร้อยสิบแปดร้อยเก้าสิบใบร้อยยี่สิบ ทำใส่ไดนาโม ด้วย ใบละพันสองแล้วก็จะมี หก หก หกนิ้วครึ่งคูณสองนิ้ว ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบก็ใบละพันห้าแล้วก็เจ็ดคูณสองนิ้วร้อยสามสิบ ใบละพันห้าแล้วก็ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเซนเจ็ดคูณสองนิ้วอีกใบละสองพันบาทนะครับ อ่าแล้วก็ใบร้อยแปดสิบนี่ ยังเดี๋ยวเอามาลงอีกทีหนึ่งณปัจจุบันที่ทำก็คือ ไอ้ที่ใหญ่ๆนี่ความหมายคือ ลูกค้าส่วนมากจะเอาไปประดับพี่น้อง เขาจะเอาไปโชว์เอาไปบ้านเขา เขาชอบใหญ่ๆนะไม่ต้องผลิตไม่ต้องผลิตไฟ ไปทำอย่างนี้ใส่ดุมล้อรถมันหมุนได้เลย ถ้าใบร้อยสามสิบนี่สั่งกับลอตโต้เนาะกังหันลมประดับนี่ มันจะอยู่ที่ แปดพันหกร้อยบาท ใบร้อยสามสิบนะครับ แปดพันหกร้อยบาท ใบร้อยยี่สิบ เจ็ดพันสองร้อยบาท ใบร้อยสิบ หกพันเก้าร้อยบาท ไอ้กังหันลมประดับที่เอาดุมล้อรถมาใส่ นะทวนใหม่ราคามีใบร้อยสิบใบละแปดร้อยเก้าสิบไอ้ หกนิ้วคูณสองนิ้วใบร้อยยี่หกนิ้วคูณสองนิ้วยาวร้อยยี่สิบก็ใบละพันสอง แล้วก็จะมาขึ้นมาอีกเป็นหก หกนิ้วครึ่งคูณสองนิ้ว ร้อยยี่สิบ ร้อยร้อยสามสิบ ใบละพันห้านะครับ แล้วก็มาเจ็ดคูณสองนิ้วร้อยสามสิบ ใบละพันห้าเหมือนกัน แล้วก็ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบใบละสองพันแต่ว่าใช้ไม่ใช้ไม้มะม่วงก็ไม้สนนอก สองอย่างใบละสองพันแผ่นเพจ ก็เก้าร้อยห้าสิบเหมือนเดิม นะเผื่อใครสั่งตรงนี้เผื่อใครมัดจำไว้ กลัวกลัวช่างตัวนะ มันก็จะเลื่อนออกไปเนี่ยนี่มันเหมือนลูกค้านี่ ออเดอร์แรกก็ก็บิดเลยมีปัญหา <laughs> ได้ทำใหม่วันนี้แหละ ดูแล้วไม่ผ่านนะแล้วต้องว่าถ้าดูแล้วไม่ผ่านช่างก็จะทำใหม่ คือ จะเอาไป กลัวกลัวเขาตำหนินะ <laughs> ไม่สวยได้ไอ้คลิปนะไอ้ที่มันดุ้งนะอยู่ในคลิปพูดอยู่ มันดุ้งมากไม่สวย แต่ถ้ามันไม่เป็นไรมันก็จะตรงๆไง นะครับ บางตัวมันก็เป็นบางตัวมันก็ไม่เป็น ใบเจ็ดนิ้ว มันใหญ่อยู่พี่น้อง แต่เจ็ดเจ็ดนิ้วจริงๆนี่เขาเหลา ร้อยห้าสิบเซนเด้ อันนี้เราตัวเอามาเหลาร้อยยี่สิบ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกคืบหนึ่งเนี่ย เนี่ยคืบหนึ่งยี่สิบเซนนี่แหละ ใบละสองพัน แต่ว่าจะใช้ไม้สนนอก นะครับเผื่อใจไว้ด้วยนี่อุตส่าห์เหลาใหม่เจาะรูอย่างดีแล้วก็จะได้ตั้งศูนย์อีกรอบหนึ่ง เวลามันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก สองถึงสามวัน แต่ทำอย่างเงี้ยเนี่ย ใช้เวลาร่วมสองวันเด้ ใบเดียวเนี่ยก็เลย ไม่รู้มันเป็นไร บางทีช่างก็ปวดหลังนะ ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยแล้ว ปวดหลังอะไรก็ พักเลยแหละ นะครับ มาสรุปยอด เรื่องราคาใบพัดแล้วก็ เผื่อใจไว้ด้วยถ้ามันมี สิ่งไม่คาดฝัน หมายถึงว่ามันไม่สวยนะช่างก็จะ ไม่เอา ไม่ส่งไปให้นะ มันขี้เหร่จริงๆเด้ถ้าถ้าถ้าพอรับได้ ช่างจะรู้ของช่างเองนะ พอรับได้ช่างก็ส่งไปให้ ถ้าช่างรับไม่ได้นี่แสดงว่าไม่สวยเลยแหละขี้เหร่ <laughs> ของพวกนี้มันเป็นงานฝีมือนะพี่น้องใจเย็นๆมันจะมีมัดจำเด้อันไหนที่ราคาแพงๆแล้วไม่ใช่จะมาสั่งปากเปล่าไม่ได้เด้ มันต้องมีสีมียูริเทนพวกนี้มันเป็นเงินหมดนะ เอาที่อยู่ไว้ ถ้าขอไม่ไม่ราคาเท่าไหร่ลอตโต้ก็ส่งเก็บเงินปลายทางให้นะอะไรที่มันเป็นราคาแพงๆใช้เวลาหลายวันเราต้องมัดจำ ถ้ามีของอยู่แล้วก็ไม่ต้องส่งให้เลยแล้วแต่ บางทีมันก็มีคิวนะ สิ่งที่ลอตโต้ทำก็คือมัน ยัง ขาดบุคลากร ในในด้านนี้น้อยอยู่เพราะว่า เมืองไทยเรามันไม่ใช่บ้านลมนะแถวแถวภาคอีสานลอตโต้อยู่มันแต่ว่ามันจะบูมบูมอยู่แถวแถวภาคตะวันออก กับภูเขากับภาคใต้ แถวแถวลอตโต้ก็ไม่มีแล้วลอตโต้อยู่โคราชแล้ว นะครับ เผื่อมันมีการเลื่อนอย่างนี้นะ ออเดอร์แรกมันบิดปุ๊บลอตโต้ก็แก้ให้เลยไม่ส่งไปให้เด้ เงินเขาเนี่ยมันใช่ถูกๆเด้ ใบละพันห้าเงี้ย มันถูกสมัยหนึ่งเลย ไม่ถูกถูกพี่น้องถ้า ส่งให้ไปไม่ดีนี่ไม่ได้เลย ถ้าเป็นร้อยสิบร้อยอะไรไม่เป็นไรเด้ ร้อยสิบไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกจะมีปัญหาร้อยยี่ร้อยสามขึ้นมา มันจะเริ่มบิด ร้อยสิบนี่ทำมาไม่ค่อยเป็นไรเลย ร้อยยี่ก็มี สิบใบมีอยู่สามใบ อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยไม่ได้ อย่างนี้ก็จะทำให้ใหม่แต่เป็นลักษณะนี้นะ นะครับ เพราะพวกกังหันลมนี่มันต้องใช้ความเร็วนะ มันเพี้ยน ผิดศูนย์องศาไปไม่ได้เพราะมันจะวิ่งด้วยความเร็ว ห้ามผิดพลาดนะครับ เอาแค่นี้แหละพี่น้องมา เกินเกินบอกเรื่อง ทำใจเผื่อมันเกิดปัญหาใบบิดใบงอ มันจะได้ทำใหม่เผื่อใครมัดจำไว้นะ กลัวเขาทรง กลัวเขา กลัวเขารอนะกลัวกลัวเขาว่าเราตัวนะ มาพูดให้ฟังนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ